ตอนนั้นผมพ่อแม่ผมพาผมไปเรียนที่นิวยอร์กเหมือนกัน เจอกันไหมตอนนั้นไม่เคยเจอกัน
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
ไม่เคยเจอกันแล้วก็เราไปเจอที่ซานฟราน
อะไร ซันฟารีเวิลด์
เฮ้ย
อย่าให้พูดเลยออกอากาศไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะเช่นสมมติน้องเขายืนอยู่หน้าห้องอย่างงี้อ่ะ
สวัสดีครับ
เก่งเออ
เรียนที่ไหนจ๊ะเนี่ยโทษที ไอ้บอมไม่ค่อยเจอเล่นดนตรีส่วนมากเจอเด็กไอ้
อย่างเงี้ยมีสักภาพไหม
เออเชี่
พวกเด็กที่มันทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยไม่ใช่ เดี๋ยวตาย
หลังเวทีอะหลังเวที
เด็กผี
เดี๋ยวตายเด็กผี
เด็กผี
เด็กผี
อ๋อเชียร์บอลเชียร์
เด็กหงส์
ผีเด็กผีเด็กผีราชภัฏผีพวกนี้
บอลอ๋อไม่ ไม่ใช่แล้วไม่มีไม่มี
เออ มาหลอกเหรอมาหลอก
โอ้ยกลัว ซีเรียสไหมซีเรียส
ซีเรียสซีเรียสจริงจังแบบตั้งใจกับการถ่ายภาพเรียนรู้กันเกี่ยวกับการถ่ายภาพตอนอายุประมาณ8ขวบถ้าเกิดว่าไปเปิดหนังสือพิมพ์ดูก็จะเห็น แผ่นดินเขาเรียกว่าอะไรนะ แลนสไลด์อะ
ถล่ม
อ่าอ่
แผ่นดินถล่
ดิน
า
มเขาก็หนี
ถล่มดินถล่ม
เฮ้ย
แล้วทำผมตกไว้หมาป่าเลี้ยงผมมา
เฮ้ย
นี่เป็นลูกเมาคี อยู่ตั้งแต่เด็ก
อ๋อ ชื่อเก่าพี่ทาซานปะเนี่ย
ใช่
เอ้า
เฮ้ย
คนบ้านเดียวกันนะ
กูว่าตัดไหมช่วงนี้ กูน่าจะโดนเขาด่านะไม่มีสาระเลย
<laughs>